คุณกำลังมองหาที่ดินทำเลดีๆ สักแปลงอยู่ใช่ไหมคะล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้า มหาวิทยาลัย ตลาด และชุมชน ถ้าใช่ เชิญทางนี้เลยค่ะ จะซื้อแปลงใหญ่ก็ได้ ซื้อแปลงเล็กก็ขาย ทั้งสองแปลงถมดินเสร็จเรียบร้อย พร้อมลงสิ่งปลูกสร้างได้เลย ที่นี่คือตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลย ซึ่งช่องของเรานะคะเป็นช่องที่ไม่บวกราคาหรือว่าไม่ turn ราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะทุกคนค่ะ ช่วงนี้โอรีวิวอาจจะพูดเบาหรือว่าปากแค่แบบไม่ได้อ้าเยอะนะคะ เนื่องจากว่าโอมีความนะคะ ป่วยไม่สบายนะคะ หรือว่าเป็นโรค Bell's palsy เนาะช่วงนี้ก็เลยอาจจะแบบว่าพูดเยอะไม่ได้ แต่เราก็ไม่ได้อยากอยู่เฉย เกรงว่านะคะ เดี๋ยวจะเป็นหนักก็เลยค่อยๆ เหมือนกายภาพตัวเองไปด้วยนะคะ ใบหน้าไปด้วยเลยต้องออกมาทำงานแบบนี้นะคะ แต่โอไม่ได้เหนื่อยหรืออะไรนะโอมีความสุขกับการทำงานมากๆ ก็เลยจะบอกทุกคนก่อนนะคะ หากแบบว่าหลาย ๆ คนมีความแบบไม่เข้าใจว่าทำไมหน้าตาแบบพิกลพิการแล้วยังต้องมาทำงานนะ ไม่ใช่มันคือความชอบแล้วก็อยากทำมากๆ สิ่งสำคัญคือทุกคนค่ะโอมายืนอยู่ตรงนี้ตอนนี้คือโอเจอที่ดินนะคะ ราคาที่ถูกทำเลที่ดีนะคะ เจ้าของแต่ละคนคือพร้อมปล่อยแล้วที่ดินแบบนี้มันจะอยู่เฉยไม่ได้อะเพราะเราทำงานทุกวันทุกวันเนาะก็เลยต้องเนี่ยค่ะ ลงพื้นที่พารีวิวพาชมเลย ที่ดินแปลงนี้ทุกคนพิกัดอยู่ที่ตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนะคะ หรือว่าอยู่ที่หมู่2ตรงนี้เป็นที่ดินที่ทำเลดีทำเลทองแบบสุดๆเลย ซื้อไว้อยู่อาศัยเองค้าขายเก็งกำไรคือได้หมดเลย ตรงนี้ทำการค้าได้ทำธุรกิจได้นะคะ ทุกคนดูแล้วอาจจะดูแบบไม่มีอะไรเลยซ้ายขวานะคะ แต่จริงๆแล้วทุกคนข้างหลังกล้องเราคือเป็นถนนเลียบคลอง7เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่คือที่ดินที่โอจะพาชมเนี่ยมีอยู่2แปลงด้วยกันทุกคนเห็นใช่ไหมคะถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงแล้ว แล้วก็มีเพื่อนบ้านล้อมรอบเดินทางเข้าออกสะดวกสบาย จากตรงนี้เราจะขับรถขึ้นไปนะคะ ถนนรังสิตนครนายกห่างกันเพียงแค่ 1.5 กิโลเมตรเองนะคะ จากตรงนี้เราจะไปหมู่บ้านพรที่36ห่างกันประมาณ 900 เมตรโดยประมาณ จากตรงนี้เราจะไปนะคะ มหาวิทยาลัยราชมงคลคลอง 6ประมาณ 12 กิโล แต่จริงๆก็ไม่ถึงหรอก ถ้าเราขับรถตามทางลัด แค่ประมาณ 5-6 กิโลเองนะคะ และที่ดินรูปแปลงสวยมาก ตรงนี้เรามีอยู่ 2 แปลงนะคะ แปลงที่ 1 คือเป็นแปลงที่ติดถนนถึง 3 ด้านเลยนะ เนี่ยค่ะ ที่โอเดินอยู่ตรงนี้ ถนนสาธารณะในโครงการนะคะ โครงการหรือเปล่าไม่รู้โอเรียกโครงการนะ ถนนสาธารณะในโครงการความกว้างถนนเนี่ยน่าจะประมาณ 8 เมตรได้เลยนะ รถ 6 ล้อ 10 ล้อเทรลเลอร์เข้าได้สะดวกสบายเลยนะคะ ตรงนี้คือแปลงใหญ่เนื้อที่ทั้งหมด 1 ไร่กับ 79 ตารางวา แล้วก็จะมีแปลงเล็กเป็นติ่งห้อยอยู่ด้านหลังนะคะ อีกแปลงหนึ่งเนื้อที่ 56.3 ตารางวา ทั้ง2แปลงนี้เจ้าของเองก็อยากจะขายนะคะ เหมายกแปลงไปเลย แต่ด้วยนะคะ โอเองขอกับเจ้าของให้นะคะว่าถ้าหากเป็นไปได้ไหมให้เราแบบมีลูกค้าอยากได้แปลงเล็ก หรือว่าอยากได้แปลงใหญ่แต่ก็คือแปลงเดียว เพื่อให้ได้แบบว่าที่ดินรูปแปลงที่สวย เจ้าของก็บอกโอเคไม่ติดค่ะ เพราะว่าโฉนดเราแบ่งเป็น2แปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น2โฉนดซื้อแปลงไหนก็ได้ ซื้อแปลงเล็กก็ได้ ซื้อแปลงใหญ่ก็ได้ ขายราคาเท่ากันเลย ทั้ง2แปลงถมดินแล้ว พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้าง ต่างๆได้เลย ในราคาจริงๆตรงนี้นะคะ เขาขายกันตารางวาละ 15,000 ถึง 20,000 บาท แต่ว่าลูกค้านะคะ หรือว่าเจ้าของเนี้ยบอกช่วงนี้เข้าใจถึงเศรษฐกิจนะคะ เลยไม่ได้แบบว่าอยากจะ เอาแบบกำไรเยอะหรือว่าขายที่ดินเพื่อแบบต้องการเงินเยอะๆ เอาแค่พออยู่ได้นะคะ ก็คือเหมือนช่วยกันนะคะ ทั้งผู้ซื้อผู้ขาย ก็เลยตั้งแค่ราคาตารางวาละ 13,000 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้เป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ใจกลาง ซ้ายบิ๊กซี ขวาโลตัส หน้าดูโฮม ด้านหลังตลาด และเป็นชุมชนขนาดใหญ่ มหาวิทยาลัยอยู่ใกล้ๆ ที่นี่นะคะ เป็นที่ดินที่โอดูแล้วเหมาะมากๆเลยทุกคน เหมาะกับทำการค้าได้หลากหลายรูปแบบมากๆ ไม่ว่าเราจะทำเป็นการค้า อพาร์ตเมนต์ หอพัก บ้านเช่า หรือว่าเราจะทำเป็น ตลาดนะคะ ตลาดเล็กๆ หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ต ก็คือได้หมดเลย เพราะที่นี่เป็นชุมชนใหญ่ หรือแม้กระทั่งเราจะเปิดเป็นร้านอาหาร โกดัง สำนักงาน ออฟฟิศนะคะ หรือว่าจะทำเป็นอู่ซ่อมรถ คือพ่นสี คือได้หมดเลยอะค่ะ เป็นที่ดินที่อยู่ในความเป็นแบบว่าส่วนตัวด้วย แล้วก็พื้นที่ที่รูปแปลงสวยมาก ติดถนน3ด้าน เฉพาะแปลงใหญ่ทุกคน หน้ากว้างติดถนน ถนนที่โอเดินนะคะ ถนน3ด้าน คือด้านเล็กก่อน ด้านหลักก่อน 30 เมตร ส่วนความลึกประมาณ 63 เมตร รวมแล้วเราจะได้เนื้อที่สำหรับแปลงใหญ่นะ 1 ไร่กับ 79 ตารางวา ราคาตารางวาละ 13,000 บาท ส่วนแปลงเล็กก็จะอยู่ด้านนะคะ หลังก็จะติดถนนด้านเดียว ลักษณะรูปแปลงก็สวยมากเลยนะทุกคน 56.3 ตารางวา หน้ากว้างติดถนนประมาณ 15 เมตร ลึกประมาณ 15 เมตร โฉนดคุดแดงทั้งสองแปลงเลย สนใจรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะ ที่ดินสวยจริงมีเพื่อนบ้านมีชุมชน เข้าออกสะดวกสบายมากๆเลย เป็นที่ดินที่ ถ้าเราเทียบแบบใจกลางเมืองคือเมืองกรุงเลยนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะทุกคนถนน ถึงละเดี๋ยวจะพาชมจากถนน เลียบคลอง7นะคะเห็นไหม จากเลียบคลอง7เนี่ยเดินเข้าไปโอเดินมาเห็นไหมคะ ประมาณ100เมตรเท่านั้นเองนะคะ100เมตร เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ชมลักษณะของที่ดินตั้งแต่ทางเข้าด้านหน้าเลย แล้วก็เดินไปเรื่อยๆจนไปถึงหน้าแปลงว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้คือเราออกหน้าปากซอยนะคะ ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ขึ้นไปถนนใหญ่ ก็จะไปนะคะ ถนนรังสิตนครนายก 1.5 กิโลเมตร ขับรถขึ้นถนนเลียบคลองปุ๊บเลี้ยวขวาไปตลาดไปหมู่บ้านปิ่นฤทัยร้านอาหารของใช้ของซื้อเต็มไปหมดเลยตรงนี้ มีทุกสิ่งอย่างตรงเนี้ยระยะทางประมาณ 5 ถึง ไม่เกิน 1 กิโลนะคะ มีทุกอย่างอยากได้ร้านขายยาซูเปอร์มาร์เก็ต CJ ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ไปเดี๋ยวพาชมตั้งแต่ตรงนี้เลยดีกว่านะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะ ก่อนอื่นจะพาทุกคนชมจากถนนเลียบคลอง7เลยนะ นี่คือถนนเลียบคลอง7ฝั่งตะวันออกนะคะ นี่คือคลองนี่ เห็นไหม จากตรงนี้เราตรงไปนะคะ หมู่บ้านพรทิสาร6หรือว่าตลาดพรทิสารก็จะห่างกันประมาณ900 เมตรเท่านั้นเอง มีซูเปอร์มาร์เก็ต CJ มีร้านค้า มีร้านก๋วยเตี๋ยว มีร้านอาหารมากมายนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ อยู่ในแหล่งความเจริญล้อมรอบ มีหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้เกิดขึ้นใหม่แล้วก็หมู่บ้านเก่าเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน จากตรงนี้เราจะขึ้นไปถนนรังสิตนครนายกห่างกัน 1.5 กิโลเมตร จากถนนตรงนี้เราจะเข้าไปในที่ของเราห่างกัน 100 เมตร เนี่ยค่ะดูจะพาทุกคนเดินไปเลย 100 เมตรจริงๆก็มองเห็นนะเนี่ย เห็นไหม ที่ดินเราเพิ่งจะมีการเคลียร์ปรับพื้นที่นะคะ คือเตียนเลยตอนนี้ทุกคนมานี้จะมองเห็นสภาพของที่ดิน ออกเลยว่าอ๋อรูปแปลงเป็นแบบนี้ ถมดินแล้วไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมมีเพื่อนบ้านอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมเรื่อยๆ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ 20 กิโลเมตรเองนะทุกคน หรือเราจะมาจากอนุสาวรีย์ก็จะห่างกันอยู่ประมาณ 51 กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะไป สถานีตำรวจธัญบุรีก็จะห่างกัน ประมาณ 5.9 กิโลเมตรนะคะ โรงเรียนวัดนาบุญนะคะ ห่างจากตรงนี้ประมาณ 2 กิโลทุกคน นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะเข้าไปชมด้านในนะคะ ที่ดินกัน ระหว่างทางที่เราจะขับรถเข้าก็จะเป็นประมาณนี้ ถนนตรงนี้น่าจะกว้างนะคะ ประมาณ ดูแล้วน่าจะประมาณ10 เมตรได้นะทุกคน สังเกตจากตรงนี้นะคะ เสาไฟ แล้วก็มาถึงเสาไฟนะคะ แต่ว่าเราจะดูหญ้าไม่ได้นะ เพราะว่าหญ้าคือมีรถวิ่งเข้าออกในซอยเนี้ย ค่อนข้างจะน้อยมากก็เลยอาจจะเหมือนเป็นทางนะคะ เดินอยู่แค่ทางเดียวเนาะ ช่วงถนนทางเข้าตรงต้นทางประมาณกว้าง 10 เมตรนะคะ แล้วก็ตรงข้างหน้าแปลงก็น่าจะอยู่ประมาณถนนกว้าง 6-8 เมตรเลยนะคะ ที่ดินถมแล้วทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอเดินเข้ามานะคะ อยู่ด้านหน้า ของที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ คือไม่ต้องดูอะไรเยอะเลยนะ ที่ดินรูปแปลงสวยเราไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยค่ะ แค่ดูภาพแค่นี้ก็ ตอบโจทย์ได้แล้วนะว่า แปลงนี้เหมาะที่จะทำอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เป็นที่ดินที่ถือว่า สวยทำเลดี ครบเครื่องทุกๆเรื่องเลยนะ ใครที่ซื้อไว้นะคะ เพื่อจะทำเป็นแบบ ยิ่งเป็นร้านอาหารคาเฟ่ อพาร์ตเมนต์รีสอร์ทสำนักงานออฟฟิศอู่ซ่อมรถต่างๆ หรือว่าจะทำเป็น สถานที่ให้บริการต่างๆเนาะ เหมาะมากๆ เพราะอะไรรู้ป่ะ อันดับแรกเลยติดถนน3ด้าน อันดับที่2ด้านหน้า มีพื้นที่ที่ว่างเว้นไว้อีกเยอะมากๆเลยทุกคนดูดิ คือมันทุกอย่างตอบโจทย์แล้วก็ลงตัวมากๆ ในราคาที่เจ้าของเปิดไว้ตารางวาละ 13,000 บาท เอาจริงๆ ถ้าชอบจริงใช่จริงนะ มาต่อรองกันโอคิดว่าน่าจะได้อีกไม่มากก็น้อยนะคะ เบื้องต้นโอแจ้งราคาตามเจ้าของก่อน ตารางวาละ 13,000 บาท ที่ดินของเราทั้งหมดมีอยู่2โฉนดด้วยกันนะคะโฉนดแรกก็คือเนื้อที่1ไร่กับ79ตารางวา ราคาตารางวาละ 13,000 บาท รวมเป็นเงิน 6,227,000 บาท ราคานี้เรารวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วนะคะ ทุกคนจ่ายเพียงราคาเดียวจบๆกันเลย ไฟฟ้าประปาทุกอย่างเพียบพร้อมหมดแล้วนะคะ ส่วนแปลงที่2ค่ะทุกคน ถ้าใครเข้ามานะคะ จะเห็นรูปแปลงอยู่ด้านข้างนะคะ เล็กๆอีกแปลงหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าของอยากจะขายทั้งสองแปลงพร้อมกันนะคะ แต่ก็ ผมเป็นคนนะคะ แจ้งให้เจ้าของเนี่ย ให้โอกาสกับคนที่เขาอยากได้แปลงเล็กแปลงน้อยที่อยู่แถวนี้นะคะ จะได้มีโอกาสทั้ง ผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะคะ ไปพร้อมๆกันเลย นั่นก็คือจะมีเนื้อที่แปลงที่2คือ 56.3 ตารางวา ราคาเดียวกันเลยอยู่ตรงประมาณเสาไฟฟ้านะคะ ด้านหลัง จะซื้อยกก็ได้ทั้ง2แปลงนะคะ หรือจะซื้อแปลงเดียวก็ได้ เป็นแปลงเล็กก็ได้ ถ้าเป็นแปลงเล็กก็คือ ราคาเท่ากันตารางวาละ 13,000 บาท รวมเป็นเงิน 731,900 บาท มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ ตรงนี้ อย่างที่โอพาชมเนาะตั้งแต่ถนนเลียบคลอง7ก็คือเป็นถนนที่แบบมีรถสัญจรไปมาเยอะมากๆนะคะ ตรงนี้ใกล้ตลาดใกล้โรงเรียนนะคะ ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทาง ถ้าทางนี้คือทิศ ตะวันตกนะคะนี่ ก็คือถนนหลักด้านหน้าเนี่ยมีพื้นที่ที่ว่างเว้นเยอะมากๆ สามารถจอดรถได้เยอะเลย แล้วก็อันนี้คือติดถนน เรียกว่าตรงนี้เป็นด้านหน้าแล้วกันเนาะอีกฝั่งหนึ่ง คือติดถนน3ด้านนะทุกคนจะเรียกตรงไหนหน้าตรงไหนหลังไม่ได้เอาเป็นว่า ด้านที่ถึงก่อนนั่นคือด้านหน้าแล้วกันเนาะ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนู้นนะคะ ที่ดินถมแล้วไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะทุกคน พร้อมที่จะเข้ามานะคะ ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้เลย จะสร้างโรงงานโกดังสำนักงานทุกอย่างได้หมดเลย ลักษณะรูปแปลงใหญ่คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างติดถนนหลักด้านหน้านู้นคือประมาณ 30 เมตร ส่วนความลึกประมาณ 63 เมตรนะคะ รวมเราจะได้เนื้อที่ 1 ไร่กับ 79 ตารางวานะคะ ส่วนแปลงเล็กค่ะทุกคนเป็นติ่งอยู่ด้านหลัง นะคะ แปลงเล็กคือจะได้หน้ากว้างติดถนนด้านนี้ได้ด้านเดียวนะ ถ้าเอาแปลงเล็กแปลงเดียว 15 เมตร ความลึก 15 เมตร เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่ มีเพื่อนบ้านนะคะ อาศัยอยู่ เต็มทั้งซอยอะค่ะทุกคน ถ้าใครจะมาดูที่ดินตรงนี้ทุกคน สังเกตนะ เรามีเสา เพราะว่าเพิ่งจะมีการรังวัด สอบเขตไปนะ มีเสาปักอยู่เห็นไหมคะ อย่างแปลงเล็กก็คืออยู่ตรงนี้ จากเสานี้ไปถึงตรงกลางนะคะ แล้วก็นู่นนะคะ ข้างๆ ติดกับรั้วของเพื่อนบ้าน ระบบสาธารณูปโภคที่นี่ครบเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟขยะต่างๆ คืออบต.เข้ามาดูแลแล้ว ที่นี่คือตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี แปลงนี้อยู่ในหมู่2นะคะพิกัดหมู่2นี่ค่ะ สนใจแปลงไหนชอบแปลงไหนรีบมาจับมาจองกันเลยนะคะ หรือว่าจะเอาทั้ง2แปลงก็ได้ ส่วนเรื่องราคามาคุยกับเจ้าของได้เลยนะคะทุกคน การพาชมก็น่าจะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินทั้งสองแปลงตรงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ